อัดคลิปนะอัดคลิปอยู่นะ เบาๆอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวก็จะว่าแมวทำร้าย ลูกทำร้ายแม่ อัดคลิปอยู่เบาๆเบาๆ เบาๆคนอื่นเขารู้หมด คนอื่นเขารู้หมดว่าลูกทำร้ายแม่ เมื่อกี้ยังเกาหัวเกาคางให้กันดีๆอยู่ ดูหน้ามันสิดูหน้ามัน หน้ามัน เจ็บ เขาจะว่าลูกทรพี ลูกทำร้ายแม่ โอ้ยเจ็บ อืมอืมอืมน่ะดูสิมันสู้ไม่ถอยเอาดิเอาดิ อัดคลิปเอาดิเอาดิ เอาดิ อยากดังเหรออยากดังอยากดัง อย่ามือ มือ มือไม่ธรรมดานะคะทุกคนมือนี่พร้อมเกี่ยวเลยนะคะ หมดหน้าข้าวแล้วจะมาเกี่ยวอะไร หมดหน้าข้าวแล้วจะมาเกี่ยวอะไร เกี่ยวเธอเนอแม่เกี่ยวย้อนย้อน เกี่ยวเธอเนอแม่เกี่ยวย้อนย้อนอย่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดเล็บให้เลยเนี่ยเอาเห็นแต่คนอื่นตัดเล็บให้แมว ไปไหนแล้ว